สวัสดีครับคลิปที่อ่านก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่ผมเคยฝึกอ่านมาก่อน เพื่อให้นักเรียนของผมแบบเอาไว้เอาไว้ฝึกเนี่ยเป็นแบบคืออัดคลิปเสียงแล้วก็ให้เขาไปฝึกอัดทั้งช้าเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็คือชินแล้วกับเนื้อหาก็เลยอ่านได้ค่อนข้างคล่อง อันนี้ก็จะแสดงให้ดูนะครับว่าผมไม่ได้อ่านคล่องทุกเรื่อง <laughs> สักขนาดนั้นอ่าอันนี้น่าจะน่าจะสะดุดบ่อยอยู่นะครับ So I'm probably going to stumble a good bit over this. I've never read this before. I'm familiar with the material a little bit because I've studied the the Vessantara Jatakas, uh, เวสสันดรชาดก but uh, yeah, I've never read the Wikipedia page, so probably going to be lots of stuff I get a little bit stuck on here. So here we go. มหาเวสสันดรชาดก มหาเวสสันดรชาดก เป็นชาดกเรื่องหนึ่งในทศชาติชาดก กล่าวถึงพระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ในการบำเพ็ญทานบารมี ก่อนจะทรงอุบัติเป็นพระโคตมพระโคตมพุทธเจ้ามั้ง ถ้าอ่านผิดก็ช่วยบอกด้วยนะครับ อย่างพระพระพระโคตมะเหรอ พระโคตมพุทธเจ้า หรือว่าพระโคตมโคโตโคตมไม่ไม่น่าใช่มั้ง พระโคตมพุทธเจ้ามั้ง ประวัติมหาพระเวสสันดรชาดก เป็นเรื่องหนึ่งในนิบาตชาดก มีปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎก คุขุททกนิกายเหรอ ขุททกนิกาย มหานิบาตในหัวข้อทศชาติชาดก ยังปรากฏการกล่าวถึงในคัมภีร์ชินมหานิทาน ชินมหานิทานเหรอ ชินมหานิทาน พุทธจริยาและพุทธตำนาน และพบภาพสลักในสถูประยะแรกอย่างสถูปสารจีและพารหุตในช่วงพุทธศักพุทธศตวรรษที่ สี่ถึงห้า เห็นไหมครับ ยากอยู่ ที่มาของมหาเวสสันดรชาดกน่าจะเป็นเรื่องเล่าหรือนิทานของชาวพื้นเมืองอินเดียมาก่อน พัฒนาการวรรณกรรมมหาพระเวสสันดรในระยะแรกพบว่า เวสสันดรชาดกเป็นชื่อในภาษาบาลี ส่วนภาษาสันสกฤตเรียกว่า วิสวันตรอวทาน มีเนื้อเรื่องแตกต่างกันบางอนุภาค เช่น ไม่ปรากฏชื่อชูชกในภาษาบาลี สำหรับภาษาบาลีในพระสุตตันตปิฎก เชื่อว่าแต่งโดยพระพุทธโฆสเถระ ในพุทธศาสนาศรีลังกาในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด ในอุษาคเนย์รับมาจากลังกาโดยคณะสงฆ์กับคณะโยมโยมสงฆ์ที่ใกล้ชิดมูลนายคนชั้นนำในวัฒนธรรมหลวงของรัฐใหญ่ราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย เช่น รัฐลุ่มแม่น้ำเอ่อรัฐลุ่มน้ำเจ้าพระยา ภาคกลางตอนล่างในสยามประเทศ รัฐลุ่มน้ำอิรวดีในพม่าประเทศเป็นต้น นักวิชาการพบหลักฐานว่ามีจิตรกรรมเรื่องเวสสันดร เขียนร่วมกับมโหสถชาดก เรียงต่อกันเป็นแนวยาวในวิหารโลกเทียกพัน เมืองพุกาม อายุราวพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ภาพสลักเรื่องเวสสันดรที่ปรากฏเป็นหลักฐานเหลืออยู่ในปัจจุบันที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทย คือภาพสลักบนบนใบเสมา สเมา เสมา อุ้ย ไม่รู้เลย <laughs> เขินมากเลยไม่รู้ใบสเมาหรือใบใบเสมามั้ง พบที่เมืองฟ้าแดดแดดสงยาง ตำบลหนองแปน อำเภอมลามลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก โดยพบร่วมกับภาพสลักทศชาติชาดกเรื่องอื่นๆ สำหรับในอาณาจักรเขมรโบราณมีการสลักภาพชาชาดกเรื่องเวสสันดรไว้บนหน้าบันที่ปราสาทธมมานนท์ในกรมโบราณสถานเมืองเสียมราฐ ภาพสลักบนทับหลังปราสาทพระขันในเมืองเสียมราฐและปราสาทตาพรหมแห่งแม่น้ำบาตี ทำให้ทราบว่าคนกัมพูชาโบราณรู้จักเรื่องเวสสันดรชาดกมาอย่างน้อย เก้าร้อย ปี ข้อสังเกตประการหนึ่ง คือภาษาที่ใช้ในอาณาจักรกัมพูชาโบราณนั้น นอกจากจะใช้ภาษาเขมรโบราณแล้ว ยังใช้ภาษาสันสกฤต โอเค พอแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ